ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้จัดพิธีบวงสรวงก่อนเริ่มงานประเพณีแห่ยักษ์คุหนึ่งเดียวในโลกครับของอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเพิ่นเริ่มนะครับจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพร้อมร่ำถวายเจ้าปูเมืองแสนนะครับณศาลเจ้าปูเมืองแสนและกับบวงสรวงยักษ์คุบยักษ์ธรรมคุปนะครับที่บริเวณสนามนาที่ว่าการอำเภอชานุมานนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่การจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นบรรลุวัตถุประสงค์ของการจัดงานซึ่งภายในงานก็มีพันจ่าเอกสุวินห่องแซงครับนายอำเภอชานุมานพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมพิธีบวงสรวงในเทอนีนำนะครับ โดยในปีนี้ครับผู้ชมครับเพิ่นจัดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นงานประเพณีแห่ยักษ์คุมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญให้มีความโดดเด่นน่าสนอกสนใจมากยิ่งขึ้นและเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวพร้อมทางการเดินทางของนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวว่าสิเป็นคนไทยและคนต่างชาตินะครับผู้ชมครับให้เดินทางมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญทำให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยได้มีขบวนแห่ยักษ์คุครับผู้ชมครับพร้อมทั้งขบวนประกวดแห่ยักษ์และธิดายักษ์นะครับพร้อมทั้งการแสดงแสงสีเสียงตำนานยักษ์คุชานุมานหมู่บ้านยักษ์นะครับและก็มีกิจกรรมผ้าแรงพร้อมทั้งนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยการปั่นจักรยานชมเมืองเล่าเรื่องชานุมานนะครับพร้อมทั้งการตกป่านานาชาติกลางแม่น้ำโขงณบริเวณแก่งหินขันนะครับอยู่ที่ตำบลโคกสารอำเภอชานุมานการประกวดธิดาชานุมานการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับของน้องๆเยาวชนมีศิลปินหมอลำนำนะครับพร้อมทั้งการแข่งขันเซปัตตะกร้อนอกจากนี้ก็ยังได้มีตลาดโบราณนะครับพร้อมทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีเมืองอำนาจสินค้าราคาถูกพร้อมทั้งขายสินค้าและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับประเพณีแห่ยักษ์คุนะคะ ตามตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะคะณริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ เขตประเทศสปปลาว ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอชานุมานหลังเก่านะคะ คุณผู้ชมมีปราสาทหินและมียักษ์ตนหนึ่งค่ะ มานั่งลงกราบไหว้บริเวณบริเวณไกลฝั่งเขตไทยนะคะรอยคุกเข่าและรอยหนังปรากฏเป็นบึงเล็กๆนะคะ อยู่ชาวบ้านนะคะจึงตั้งชื่อ ชุมชนนี้ว่าบ้านยักษ์คุ
อ๋อครับ
นะคะ คุเพิ่นบอกว่าแปลว่าคุกเข่า
ครับผม
ก็คือคุเนาะนะคะ
อืม
ต่อมาเมื่อเก้าสิบปีนะคะที่ผ่านมาทางราชการของลาวนี่ก็ได้ส่งนักศึกษาเขามาศึกษาวิชาการในไทยนี่แหละค่ะ เมื่อจบก็กลับไปประเทศ ขณะนั้นเป็นเวลาที่ฝรั่งเศสนะคะ เขายึดครองประเทศลาว บุคคลนี้จึงเกิดความบ่พอใจฝรั่งเศสค่ะ จึงสร้างบ้านเรือนขึ้นที่บ้านยักษ์คุและขอเพิงนะคะ พระบรมโพธิสมภารและได้บรรดาศักดิ์นะคะ เป็นพระประจนจาตุรงค์
ครับ
นะคะ และตั้งชื่อชุมชนว่าเมืองชานุมานระมณฑลขึ้นตรงต่อมณฑลอุบลราชธานีนะคะ แต่ก่อนก็เป็นอีกเอ่อหนึ่งอำเภอในอุบลราชธานี
อุบลราชธานี